เรียนคณะกรรมการประเมินเพื่อคัดเลือกสถานศึกษา และบุคคลที่มีผลงานดีเด่น รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Awards ครั้งที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2565 2566 ข้าพเจ้านางนิภาพร ศักดิ์แสน ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานี ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อเสนอขอรับรางวัล ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ประเภทบุคคลยอดเยี่ยมด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการจัดการเรียนการสอนยอดเยี่ยม ด้วยแนวทางการบริหารของข้าพเจ้า เข้าใจไปถึงพร้อมพัฒนาทุกมิติ มิติสังคม มิติวัฒนธรรม มิติสิ่งแวดล้อม และมิติเศรษฐกิจ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานี มีการบริหารสถานศึกษาที่มุ่งเน้นความปลอดภัยในสถานศึกษา ตามเอกลักษณ์สถานศึกษาที่ว่า ความปลอดภัยเป็นหนึ่ง เป็นที่พึ่งให้เด็กพิการ การสร้างเสริมความสุขตามอัตลักษณ์ของผู้เรียนที่ว่า พัฒนาการดี มีความสุขกับการเรียนรู้ จากการสรุปผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา หรือ SAR พบว่าการมารับบริการของผู้เรียนและผู้ปกครอง ยังขาดความเข้าใจ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานี ได้คิดค้นนวัตกรรม มาขับเคลื่อนโรงเรียนสุขภาวะ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ทั่วถึง และครอบคลุมการให้บริการ โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายและผู้เกี่ยวข้อง นำนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ด้านการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย มาจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ปีการศึกษา 2566 ถึง 2570 นำไปสู่แผนปฏิบัติการประจำปี ภายใต้โครงการโรงเรียนสุขภาวะ ด้วยรูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนสุขภาวะ UD Care Model เพื่อการพัฒนาผู้เรียนอย่างมีคุณภาพและยั่งยืนต่อไป
รูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนสุขภาวะ UD Care Model ได้มีการนำลงสู่การปฏิบัติ โดยใช้หลักวงจรคุณภาพ Deming Cycle P D C A ดังนี้ P Planning การวางแผนจะเป็นการอัปเกรดและดีไซน์ เพื่อยกระดับการปฏิบัติงานผ่านระบบเทคโนโลยีนำไปสู่การออกแบบเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลของสถานศึกษาที่ทันสมัย D Do การลงมือทำ ในขั้นตอนนี้จะเป็นการ coaching การขยายผลให้ความรู้แก่ครูและบุคลากรในสถานศึกษา รวมไปถึง Activity การจัดกิจกรรมส่งเสริมเกี่ยวกับโรงเรียนสุขภาวะ ให้ผู้เรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา C Check การตรวจสอบ โดยมีการ Evaluation การประเมินผลการทำกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งการนิเทศติดตามการดำเนินงานโรงเรียนสุขภาวะ โดยคณะกรรมการบริหารสถานศึกษา และ A Act การปรับปรุงแก้ไข ในขั้นตอนนี้ได้มีการ Resolution คือการนำเอาปัญหาที่ได้จากการนิเทศติดตามการดำเนินงาน มาหาแนวทางแก้ไขร่วมกัน ผ่านการประชุม การระดมความคิด การทำชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PALC เพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป โดยนวัตกรรม UD Care Model ได้มีการขยายผลสู่ครูผู้ปฏิบัติ ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กร และได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ผู้ทรงคุณวุฒิ เพื่อการปรับปรุงและพัฒนานวัตกรรมให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน ส่งผลให้ผู้ปกครองส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ผู้เรียนมีพัฒนาการในทิศทางที่ดีขึ้น สามารถแก้ไขปัญหาและให้บริการทางการศึกษาได้ทันท่วงที โดยเน้นการบูรณาการทักษะชีวิตพื้นถิ่น และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดการเรียนการสอน นอกจากนี้ยังได้มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้แสดงออกถึงการรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ การมีจิตสาธารณะ ซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งความกตัญญูกตเวที ส่งผลให้ผู้เรียนผ่านเกณฑ์การพัฒนาตามหลักสูตรสถานศึกษา มีผลพัฒนาผู้เรียนแต่ละบุคคลที่แสดงออกถึงความรู้ ความสามารถ ทักษะ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านตามที่สถานศึกษากำหนดไว้ ด้วยการเป็นผู้ริเริ่มผู้นำนวัตกรรม UD Care Model มาใช้ในการบริหารจัดการโรงเรียนสุขภาวะ โดยคำนึงถึงความสอดคล้องของวิสัยทัศน์และบริบทของสถานศึกษา โดยมุ่งเน้นการใช้นวัตกรรมดังกล่าวมาบูรณาการกับการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานี และได้พัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ UD Care Center นำมาใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลของผู้เรียนแบบองค์รวม และให้ข้อมูลเป็นปัจจุบัน จากการมีส่วนร่วมและการยอมรับจากหน่วยงานต่างๆ และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ส่งผลให้ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง ในโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2565 จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี เครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี ประจำปี 2565 และรางวัลดีเด่นด้านการบริหารการศึกษาระดับจังหวัดอุดรธานี อีกทั้งยังส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Awards เหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปีพุทธศักราช 2567 เป็นปีที่ 7 ติดต่อกันจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปีการศึกษา 2565 และ 2566 กลุ่มสถานศึกษาสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ กลุ่ม 3 และโล่รางวัลชนะเลิศพร้อมเกียรติบัตร สถานศึกษาเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Happiness and Safety Practice ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567
จากการนำนวัตกรรมดังกล่าวมาใช้ในการบริหารจัดการ โรงเรียนสุขภาวะศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานีทำให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารจัดการศึกษา และเกิดประสิทธิผลต่อผู้เรียนและผู้ปกครองได้อย่างดียิ่ง ส่งผลให้ผู้ปกครองชุมชน หน่วยงาน องค์กรภาครัฐและเอกชนไว้วางใจ ยอมรับและชื่นชมยินดี ตามแนวทางการบริหารของข้าพเจ้าที่ว่า เข้าใจไปถึงพร้อมพัฒนาทุกมิติ ขอขอบคุณค่ะ